สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2563 ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นสไตล์พวก Pick a Card หรือ Pick a Stone นะคะสามารถกดติดตามได้ด้านล่างอาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ playlist กดเข้าไปเลยนะคะ หรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์ปุ๊บกดมาใน playlist ที่ชื่อว่า Pick a Card หรือ Pick a Stone คุณก็จะเจอนะคะเป็นร้อยกว่า EP เลยนะ ก็ใครเหงาก็สามารถไล่ดูอันเดิมๆได้เพราะว่ามันเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเองนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็นดวงรายเดือนก็ continue ดูต่อนะคะ คือดูคลิปนี้ต่อไปได้เลยนะคะ อาจารย์ต้องแจ้งทุกท่านเป็นประจำก่อนที่จะเริ่มการทำนายนะคะ ว่าอาจารย์ทำนายโดยกว้าง เรียกว่า general reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใด ฉะนั้นคุณต้องดูอย่างมีสติ อย่านำไปงมงายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์ YouTube เปิดกว้างให้คนมาดูเยอะแยะนะคะ ไม่ใช่ว่าทำนายแค่คุณคนเดียวนะคะ แล้วก็อาจารย์ถือว่าอาจารย์ทำเป็นการกุศลเพื่อเป็นแนวทางอะไรต้องระมัดระวังอะไรที่ต้องเพิ่มเติมนะคะสุดท้ายแล้วเราเองก็ต้องเป็นคนกำหนดเพื่อให้อยู่เหนือดวงให้ได้นะคะตอนนี้เรามาเริ่มดูกันเลยจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าชาวราศีกรกฎจะได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ Concentration Be candid Two of Wands, Ace of Pentacles, The Moon, Four of Wands, Four of Swords, Seven of Cups, Six of Swords, Nine of Cups, The Lovers, Six of Pentacles, Seven of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Seven of Wands โอเค โดยภาพรวมนะคะที่อาจารย์เห็นพลังงานคือช่วงนี้ของคุณวาทศิลป์คำพูดคำเจรจา ปากของคุณเนี่ยจะพารวยนะคะคือว่าพูดดีเนี่ยมันก็เข้าตัวพูดไม่ดีก็เข้าตัวด้วยเช่นกันนะคะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าใครแบบอาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำเจรจานะคะช่วงนี้เด่นเป็นพิเศษเลยนะคะมีโอกาสที่คุณเองอาจจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหรือเราเองต้องไปช่วยเหลือคนอื่นก็ได้แต่ คุณเองยิ่งให้คุณยิ่งได้นะคะ แต่ต้องให้โดยไม่เดือดร้อนนะคะ ให้วิชาความรู้ก็ได้ให้ความช่วยเหลือต่างๆ แต่อาจารย์เชื่อสิ่งเหล่านี้ว่าบางทีบางครั้งมันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกค่ะ เราเองอาจจะต้องเจอคนนี้เพื่อช่วยเหลือคนนี้ หรือคนนี้เจอเราเขาต้องช่วยเหลือเรา ทุกอย่างมันมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเกิดขึ้นได้นะคะ แต่พลังงานของคุณเนี่ยมันเป็นพลังงานของการก้าวกระโดดก้าวหน้า หรือว่าบางคนอาจจะมีดวงเดินทางระยะสั้นก็ได้นะคะ ช่วงนี้บางคนยิ่งเดินทางอาจจะยิ่งได้เงินเยอะก็ได้สำหรับบางท่านนะคะ แต่ก็อยากให้คุณพยายามตั้งสติแล้วก็ตั้งสมาธิให้เยอะๆนะคะ เพราะว่าพลังงานมันเกิดจากความคิดของเราโดยตรงเลยในเดือนนี้นะคะ คุณเองเนี่ยถ้าใครเป็นคนที่หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำอาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวจะคุ้มครองคุณดี เทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกรูปแบบที่ชัดเจนมากคืออะไรรู้ไหมสติและปัญญาเนี่ยแหละค่ะชัดเจนมากนะคะ ฉะนั้นถ้าเราหมั่นนั่งสมาธิหมั่นสวดมนต์บ้างจะยิ่งดีต่อตัวเราการสวดมนต์บททั่วไปหาได้ใน Google อาราธนาศีล5อรหังสัมมาพาหุงชัยปริชชินบัญชรแผ่เมตตากรวดน้ำนี่คือบทเบสิกที่คุณสามารถหาได้นะคะ ก็เขียนไว้เลยการสวดมนต์ลำดับที่ถูกต้องต้องสวดยังไงสำหรับท่านที่ไม่เคยสวดมนต์นะคะจะยิ่งดีต่อตัวคุณเพราะว่าเดือนนี้มันอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดวาทศิลป์มันแปลว่าการสวดมนต์ได้ด้วยนะคะยิ่งคุณพูดดีคุณทำดีคุณจะยิ่งได้ดีนะคะคือมันเหมือนกับว่าพลังงานมันจะเสริมพลังงานมันจะพลังงานดีกับพลังงานที่มันแบบพลังงานที่ดีมันจะเข้ามาหาตัวเราแล้วตัวเราเองอ่ะเหมือนพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาฉะนั้นมันแปลว่าอะไรเป็นการประสาน เรื่องพลังงานดีๆเข้ามาอะไรต่างๆดีๆก็จะเข้าตามมาด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะตอนนี้เรามาเริ่มดูเจาะลึกเรื่องการงานนะคะเป็นยังไงบ้าง Ten of Cups ขึ้นมา Queen of Pentacles นะคะแล้วก็ไพ่ขึ้นดีจริงๆด้วยเดือนนี้ของคุณชาวราศีกรกฎดวงของคุณเด่นนะคะในเรื่องการงานคุณทำอะไรมักจะมีคน support ทำอะไรก็ตามแต่เอาง่ายๆว่าประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสได้ในสิ่งที่คุณต้องการมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการนะคะบางคนอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะก็ขอให้สู้ๆละกันเพราะคุณทำสำเร็จคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้ที่ดีคุณเป็นคนที่อาจจะเคยผ่านประสบการณ์ในเรื่องการทำงานมาเยอะหรือถึงแม้เพิ่งเริ่มต้นแต่อาจารย์มองว่าคุณทำได้อย่างสวยงามมากนะคะแล้วพลังงานขึ้นแบบนี้เป็นพลังงานของการที่ทำงานแล้วเหนื่อยนะคะ <laughs> บอกเลยว่าการทำงานมันไม่มีหรอกค่ะที่ทำงานแล้วสบายนะคะถ้าขึ้นชื่อว่ายังทำงานหาเงินอยู่ฉะนั้นมันเหนื่อยหมดแล้วค่ะแต่อย่างที่บอกคือเหนื่อยแล้วได้ดีไม่เสียแรงเปล่านะคะแล้วก็ช่วงนี้มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับบางท่านมีโอกาสที่คุณจะได้เงินเพิ่มเติมหรือเงินในการเยียวยาเรื่องการงานต่างๆก็ได้นะคะแต่ขอให้คุณขจัดเรื่องความกลัวออกไปคนเราบางทีบางครั้งเนี่ยขึ้นที่สูงหรือทำอะไรโดดเด่นหรือทำอะไรดีมักจะมีคนคอยจ้องอิจฉาก็เป็นได้หมดนะคะทุกที่เจอหมดค่ะนะคะเด่นไปดีไป เราทำแล้วสำเร็จอีกคนนึงเขาอาจจะไม่ได้คิดดีเหมือนที่เราคิดเขาก็อาจจะพยายามอิจฉาริษยาเราแต่เขาทำอะไรไม่สำเร็จหรอกค่ะหากคุณเจ๋งจริงดีจริงคุณไม่ต้องไปใส่ใจเสียงนกเสียงกาแต่จริงๆการที่มีมารเนี่ยมันก็ดีหนึ่งอย่างนะคะมารไม่มีบารมีไม่เกิดนะคะก็ถือว่าเป็นการฝึกจิตกันไปนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นแบบนี้บางคนน่ะช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่า เหมือน รู้สึกเหมือนคนที่คุณทำงานด้วยเป็น co-worker อย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนเป็น family เป็นครอบครัวที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นหรือว่า ช่วงนี้ใครที่ทำงานเป็นทีมค่อนข้างจะ work เหมือนค่อนข้างจะเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นแล้วก็ใครที่ทำงานที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวกโลกออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางเกี่ยวกับเรื่องซื้อมาขายไปทุกชนิดหรือเป็นอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องพวก จิตวิทยานะคะหรือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวกการให้ความรู้ผู้อื่นนะหรือว่าเป็นการเจรจาทุกชนิดจะค่อนข้างเด่นนะคะแต่ดวงสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเองอ่ะมีคน เหมือนมีคนอุปถัมภ์อยู่ข้างหลังอยู่ตลอดหรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้ด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกคืออย่างงมงายจนเกินไปคนเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมดละค่ะหากคุณเป็นคนดีนะคะแต่ขอให้คุณหมั่นทำดีต่อไปเพราะไม่มีใครทำชั่วได้ดีแน่นอนนะคะแล้วก็ความมั่นคงมันจะเกิดขึ้นกับคุณเยอะมากๆคือมันเหมือนกับว่าคุณจะมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณทำคุณจะกล้าลงมือทำมากกว่าเดิมหรือคุณอาจจะได้รับคำชมจากคนรอบข้างทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นแต่อาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างถ้าเราพยายามไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่ใช้ความพยายามคุณจะสำเร็จทุกงานนะคะ เรามาต่อกันนะคะที่เรื่องการเรียนค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง The Hangman ขึ้นนะคะแล้วก็ไพ่ขึ้น Five of Swords ขึ้นมาแล้วก็ มันเหมือนกับว่ามีอะไรค้างคาใจอยู่นะในเรื่องการเรียนมันเหมือนกับว่า มันเหมือนเรียนมันไม่เหมือนไม่สุดอะความรู้สึกมันเหมือนอ่านยังไม่สุดหรือว่า เหมือนจะทำอะไรก็ตามแต่มันเหมือนยังติดๆขัดๆอยู่อะค่ะบางทีอาจจะเจออุปสรรคปัญหาก็ถือว่าเป็นบททดสอบเป็นบทเรียนให้กับชีวิตละกันนะคะอย่าไปคิดอะไรมากมายเพราะว่าพลังงานขึ้นแบบนี้มันเหมือนมีการแข่งขันเกิดขึ้นหรือไปเป็นการสอบแข่งขันก็ได้นะคะหรือว่าแข่งขันกับตัวเองก็ได้ว่าเฮ้ยเราจะได้เกรดดีไหมเราจะทำตรงนี้ผ่านไหมจะสอบผ่านไหมมันเป็นลักษณะนี้คือมันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณกำลังแข่งขันกับตัวเองหรือว่ามีการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นอ่านหนังสือเยอะๆทำความเข้าใจกับมันเยอะๆตั้งใจอดทนพยายามแล้วมันจะทำได้ดีนะคะถ้ามันไม่สำเร็จไม่เป็นไรลองใหม่ได้นะคะอาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างมีทางออกอาจารย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะเป็นวันของคุณอย่างแน่นอนนะอาจารย์เป็นกำลังใจให้มากๆค่ะสู้ๆนะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ Two of Swords ขึ้นมานะคะคุณใช้เงินเก่งเหมือนเก็บเงินไม่อยู่หมั่นสวดพระคาถาเงินล้านเสริมด้วยนะคะพระคาถาเงินล้านเนี่ยจะเสริมได้หลากหลายอย่างนะคะแต่ต้องสวดแล้วห้ามโลภนะคะแล้วก็หมั่นทำบุญตักบาตรใจช่วยได้ดีสำหรับพระคาถาเงินล้าน จะทำบุญอย่างอื่นก็ได้แต่พระคาถาเงินล้านจะเห็นผลต่อเมื่อคุณตักบาตรทุกวันแล้วก็สวดพระคาถาเงินล้านหากวันไหนคุณตักบาตรไม่ได้หากระปุกออมสินมาหยอดนะคะเดี๋ยวอาจารย์ค่อยโพสต์อีกทีลงไปใน community นะคะแต่อาจารย์จะนานๆโพสต์ทีเพราะว่า มันมีหลากหลายอย่างที่อาจารย์ต้องโพสต์อยู่แล้วเนาะแต่อย่างที่บอกคือเราไปหาใน Google ได้ค่ะการสวดพระคาถาเงินล้านยังไงให้เห็นผล การสวดพระคาถาเงินล้านยังไงให้มันเกิดผลดีตามมานะคะ เพราะว่าคาถาเงินล้านเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องเงินเรื่องทอง บางคนไปโฟกัสแค่เรื่องเงินเรื่องทองแล้วโลภ พอโลภไม่เห็นผลนะคะ อย่างอาจารย์สวดมา10 ปี อาจารย์จะสวดเป็นสมาธิเหมือนเขาเรียกว่าว่างเมื่อไหร่สวด อย่างจิตอาจารย์โล่งอย่างเงี้ยจิตอาจารย์ว่างก็นะโมสามจบสัมปจิชามินาสังเสโมคือสวดไปเรื่อยๆ ไม่จำกัดจบนะคะ ส่วนตัวคุณเนี่ยก็คือเป็นพลังงานที่ขึ้นเป็นแนวลักษณะที่ว่าถ้าคุณยิ่งสวดเนี่ยมันจะขจัดศัตรูหมู่มารขจัดคนคิดไม่ดี แล้วก็ขจัดพลังงานด้านลบในจิตใจเราได้ด้วย และรวมถึงเสริมเรื่องการเงินของคุณ เพราะว่าช่วงนี้คุณมีเหตุที่เก็บเงินไม่อยู่ หรือว่าเสียไปกับการซ่อมแซมอะไรบางอย่างในบ้าน หรือว่ารถหรือว่าอะไรพังเนี่ยคุณต้องซ่อม หรือมันแปลว่าซ่อมร่างกายก็ได้นะคะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องมีเงินสำรองเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ แล้วพลังงานขึ้นแบบนี้มันแปลว่าคุณเองใช้เงินสิ้นเปลืองโดยตัวเองก็ได้ คือช้อปปิ้งเก่ง ใช้เงินขาดสติต่างๆนะคะ ช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังมากๆในการใช้ตังค์จริงๆ มันเหมือนคุณมีกิเลสตัณหา หรือว่าเป็นสายเปย์หรืออะไรก็ตามแต่ มันเหมือนกับว่าเราไม่ระมัดระวังตัวเอง เปย์จนหมด ใช้จนหมด จนกระทั่งเรามาเดือดร้อนทีหลัง เรารู้สึกผิดในการใช้ตังค์ได้นะคะ แต่อย่างที่บอกคืออาจารย์เชื่อหนึ่งอย่างว่าคุณเองก็ปั๊มตังค์ได้เรื่อยๆแหละ แต่แค่ว่ามันมีเหตุที่คุณต้องใช้ออกไป และคุณต้องปั๊มมากกว่าเดิมนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ให้ประหยัดลงนิดนึงนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะ แต่ถ้าใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกของมีคมทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเชฟ หมอแพทย์พยาบาล อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบเกษตรกรรม เกษตรกร อะไรที่แบบต้องโคกับของมีคม หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติต่างๆ ช่วงนี้เงินกลับกลายเป็นว่าเข้ามาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารออนไลน์ได้ด้วย หรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวก การสื่อสารทุกชนิดนะคะ ช่วงนี้การพูดการเจรจาเงินจะดีแทนนะคะ คือมันเหมือนจากร้ายกลายเป็นดีอ่ะ มันจะดีไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะ เรามาดูต่อสำหรับความรักคนโสดสนิท เอาโสดสนิทก่อนนะคะ ไพ่ขึ้นเรามาระวังคนที่มีเจ้าของจะมาชอบ หรือว่าเราเองไปชอบคนที่มีเจ้าของ หักห้ามใจให้ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงสแกนคนดีๆหน่อย เพราะไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คุณจะเจอคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร หรือเป็นคนที่ยังไม่เหมาะสมกับเรา หรือเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนฝันร้ายเลยอะ ถ้าเข้ามาในชีวิตของเรา บางคนมีแฟนดวงตกมี เพราะว่าบางทีบางครั้งทำให้เหมือนเราเกิดทุกข์อะ พอเกิดทุกข์ขาดสติ พอขาดสติอะไรก็ตามแต่พังไปหมดนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวเสมอไปว่าเอ้ยดวงไม่สมพงษ์กันเสมอไป แต่บางทีบางครั้งมันก็อยู่ที่บุญและกรรมด้วยหนึ่งส่วนแหละ แต่แค่ว่าบางคนมีความรักแล้วก็ทุ่มเกินไปจนกระทั่งลืมความถูกต้องรอบข้างไปหมดเลยนะคะ ฉะนั้นเหมือนความรักทำให้คนตาบอดเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ แต่เราเองต้องตั้งสติด้วยนะคะ เพราะไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้เนี่ยมันจะมีคนเข้ามา มีคนให้ความสนใจคุณแหละ เพราะคุณมีเสน่ห์มาก คุณเหมือนอาจจะแบบมีเสน่ห์ด้านรูปลักษณ์ภายนอกหรือความสามารถของคุณก็ได้ ทำให้แบบมีคนมาแบบอาจจะแบบมาแอบมองเธออยู่หลังเสาอยู่ก็ได้ หรือแอบชอบคุณก็ได้ อาจจะยังไม่กล้าบอกก็ได้นะ เป็นลักษณะนี้ได้ด้วย อาจจะไม่มีเชิงชู้สาว แต่เขาแอบชอบ มีการแอบชอบ เนี่ยพลังงานแบบนี้มันเหมือนแบบแอบชอบแอบรัก หรือมันแปลว่ามีความรักที่แอบซ่อนเร้นอะไรอาจารย์ก็เลยแปลได้ว่ามันเหมือนอาจจะแบบต้องระมัดระวังเรื่องคนที่มีเจ้าของเข้ามาอย่าเด็ดขาดนะคะรักษาศีลข้อ3ให้มากที่สุดไม่มีใครทำชั่วได้ดีอันนี้ย้ำหลายรอบแล้วนะคะเรามาดูต่อสำหรับคนโสดที่แบบมีคนคุยสถานะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่จะเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เหมือนช่วงนี้เหมือนต่างคนต่างทำงานนะคะมันเหมือนกับว่ามีเวลาเจอกันน้อยลงหรือคุยกันน้อยลงก็ได้หรือว่าช่วงนี้เนี่ย มันแปลได้อีกมุมมองนึงนะมันแปลได้2มุมคือ1มุมมันแปลว่าต่างคนต่างทำงานไม่มีเวลาให้กันคุยกันน้อยลงแต่ก็ยังคุยกันอยู่กับอีกมุมมองนึงนะคะ ต้องเข้าใจอาจารย์ด้วยเพราะอาจารย์ทำนายโดยกว้างพลังงานขึ้นมายังไงอาจารย์ทำนายแบบนั้นนะคะพลังงานที่ขึ้นมาอันนี้มันแปลว่า มันเหมือนคบกันสายฟ้าแลบ มันแปลว่าช่วงนี้อยู่ดีก็แบบปิ๊งปังชอบกันขอคบเป็นแฟนได้เป็นแฟนกันซะงั้นแบบงงๆเอ๊ะเป็นแฟนกันแล้วเหรออะไรเงี้ยมันจะมีความงงๆอาจจะเจอข่าวดีแบบนี้ก็ได้นะคะไม่แน่ใจเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายหรือว่าเอ๊ะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันมีความลักษณะของคำว่าคบกันอย่างรวดเร็วชอบกันอย่างรวดเร็วคุยกันแป๊บเดียวชอบเลยทันทีแต่งงานเลยอะไรเงี้ยเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะคะแปลว่าปุ๊บปั๊บรับโชคอยู่เหมือนกันประมาณนี้นะคะเรามาดูสำหรับคนที่มีแฟนเป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนี้ของคุณเนี่ยมันจะรู้สึกว่า คุณเอง มีความงองแงงนิดหน่อยแต่มันอาจจะแปลว่าคำว่าออดอ้อนได้ด้วยนะคะช่วงนี้มันแปลว่า คุณเองทั้งสองคนเหมือนจูงมือไปด้วยกันไปเที่ยวกันจะยิ่งดีนะคะ เหมือนอาจจะเที่ยวใกล้ๆหรือว่าไปดูหนังฟังเพลงหรือว่า มีความสวีทหวานแหววโรแมนติกกันบ้างนะคะมันก็จะทำให้รักของคุณแน่นแฟ้นแต่อยากให้คุณระมัดระวังคือเรื่องอารมณ์ความคิด ที่เป็นเด็กๆถ้าทะเลาะกันก็เป็นเหมือนทะเลาะกันไม่มันเบาๆอ่ะไม่ได้หนักหนาอะไรยังพอแก้ไขกันได้ยังพอให้อภัยกันได้ยังพอวางมือกันได้ <laughs> ไม่ทะเลาะกันต่ออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าบางคนเนี่ยที่คบกันมานานเป็นแฟนกันมานานเหมือนเป็นหนึ่งว่าคบจนผูกพันจนเกิดเป็นความว่าเพื่อนช่วงนี้บางคนอาจจะรู้สึกสับสนตัวเองว่าเราคบกับแฟนเพราะรู้สึกเหมือนเพื่อนหรือว่าเอ๊ะเหมือนคู่รักกันแน่นะมันก็จะมีแบบความสับสนเล็กน้อยเกิดขึ้นในความคิดของเราบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ถึงอย่างไรถ้า คุณอยู่กับเขาแล้วคุณรู้สึกสบายใจเป็นตัวของตัวเองได้อาจารย์มองว่าก็คบต่อไปละกันแต่ก็ดูความถูกต้องด้วยละกันเพราะว่าพลังงานแบบนี้มันเหมือนเป็นพลังงานของคำว่าคุณกำลังตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งกับเรื่องความรักของคุณอาจจะไปต่อถึงขั้นแต่งงานกันหรืออาจจะหยุดอยู่แค่นี้หรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนมีความสัมพันธ์ในเชิงอื่นเข้ามาในเชิงที่แบบคุณทั้งสองคนรักเหมือนเพื่อนเกินไปหรือเปล่านะคะมันเป็นได้หมดเลยแต่โดยพลังงานโดยรวมเนี่ยอาจารย์มองว่าถ้าสมมติบางคนที่คบกันมานานมากๆเหมือนในเชิงที่แบบรักกันมาอยู่แล้วอาจารย์ก็มองว่าเดินหน้าต่อไปได้เรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะถ้าคุณมั่นใจคุณรักกันมากพอคุณแข็งแรงกันมากพอในเรื่องความรักพร้อมที่จะจับมือกันผ่านทุกข์ผ่านสุขอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็มองว่าคุณทั้งสองคนไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ถ้าแปลอีกมุมมองนึงอาจจะมีบุตรมีลูกก็ได้นะ เพราะมีอารมณ์เด็กๆเข้ามานะประมาณนี้มีบุตรมีลูกได้หมดเลยสำหรับคนที่แต่งงานเป็นยังไงบ้างคนที่แต่งงานปกติดีค่ะโดยภาพรวมช่วงนี้อาจจะแปลว่าจืดชืดนะคะไม่หวือหวาแต่ก็ไม่มีอะไรที่ไม่ดีโอเคป่ะบางคนเนี่ยคบกันแล้วแบบมีสีสันเยอะเกินไปจนเครียดแต่ลักษณะนี้มันเป็นลักษณะของคำว่าเรื่อยๆเปื่อยๆมันอาจจะออกแนวจืดชืดพยายามกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงละกันมันก็จะเป็นการแก้ไขปัญหานะคะ ถัดไป สุขภาพล่ะเป็นยังไงโอเคสุขภาพต้องระมัดระวังมากๆก็คือใครที่แบบเดินทางบ่อยๆเดินทางเองอะไรเงี้ยระมัดระวังอุบัติเหตุแบบลูกหลงอ่ะต่างๆแบบไปเจอคนทะเลาะกันโดนฟาดไปด้วยอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นคำว่าต้องระมัดระวังเรื่องชุลมุนการฉกกระเป๋าแย่งชิงอะไรเงี้ยอันนี้คืออาจารย์เตือนเพิ่มไปนะอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแต่พลังงานมันแวบขึ้นมาอาจารย์เลยบอกว่าระมัดระวังเรื่องเงินเรื่องทองกระเป๋าสตางค์เอาไว้ข้างหน้าดูแลตัวเองดีๆนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าดวงมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราเองจะได้รู้และระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะคะพลังงานเอ็นนี้ขึ้นมาในเรื่องสุขภาพคือเรื่องไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะทานยานิดนึงออกกำลังกายบ้างนะคะทานวิตามินบ้างก็จะยิ่งดีหรือเป็นผงฟูอาจารย์จะชอบทานผงฟูนะคะแล้วก็เป็นพวกวิตามินซีต่างๆมีหลากหลายยี่ห้อคุณก็ไปดูกันเอาเองละกันนะคะแต่แล้วก็ระมัดระวังเรื่องภูมิแพ้เกสรดอกไม้หรือว่า ขนสัตว์ต่างๆได้ด้วยนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วแล้วก็สำหรับการทำบุญอาจารย์บอกเสมอว่าอย่าลืมว่าพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญที่สุด อาจารย์เข้าใจแหละพ่อแม่ดีก็มีพ่อแม่ไม่ดีก็มีนะคะบางคน ก็ไม่เข้าใจอาจารย์คือจะบอกว่าตัวอาจารย์เองอะเข้าใจหมดแหละว่า มี2มุมมองอาจารย์อะพ่อแม่เลี้ยงดูมาดีมากนะคะคือในเชิงที่แบบเขามีพระคุณต่อกิ่งฟ้ามากที่อาจารย์จะหมายถึงนะคะทำให้อาจารย์เองอ่ะจะมองพ่อแม่เป็นอะไรที่อยู่เหนือหัวตัวเองก็คือมาอันดับหนึ่งหรือเรียกว่ายืนหนึ่งนะคะอาจารย์จะต้องดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดก่อนที่จะทำบุญนอกบ้านหากพ่อแม่อาจารย์อิ่มแล้วหรือผู้มีพระคุณของอาจารย์อิ่มแล้วอาจารย์ถึงจะทำบุญนอกบ้านสำหรับบางท่านที่บอกว่าอาจจะพ่อแม่ของหนูไม่ค่อยโอเคเลยค่ะนู่นนี่นั่นหลากหลายเหตุผล 1,809,000 แต่อาจารย์จะบอกว่ากตัญญูเท่าที่ไหวละกันทำอะไรที่เรารู้สึกสบายใจทำซะอาจารย์เชื่อว่าคุณรู้ผิดชอบชั่วดีคุณรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะคะทำเท่าที่ไหวไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะเพราะว่าอาจารย์เข้าใจแหละแต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันจริงๆคือเราคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้อาจารย์เข้าใจตรงจุดนี้แต่ถ้าคุณทำบุญกับพระในบ้านเสร็จแล้วทำบุญนอกบ้านนะคะในเดือนนี้ของคุณอาจารย์แนะนำให้คุณทำบุญนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องพวก อาหารเครื่องดื่มนะคะหรือแม้กระทั่งบริจาคของเก่าของมือสองอย่างเช่นเสื้อผ้าหนังสือนะคะของเล่นเด็กนะคะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องเด็กอะค่ะจะยิ่งดีเด็กพิการตาบอดเด็กพิการซ้ำซ้อนเด็กด้อยโอกาสจะยิ่งดีต่อตัวคุณนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์มองว่าทำบุญแบบรูปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นโอนเงินหรือว่าทำบุญในการบริจาคสิ่งของถ้าคุณทำเพียง1บาทก็คือทำด้วยใจสูงถือว่าเป็นบุญกุศลทั้งสิ้นนะคะจริงๆทำบุญได้หลากหลายรูปแบบแหละแต่แค่ว่าที่อาจารย์บอกคือมันจะยิ่งดีต่อคุณในเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะทำไปเถอะอะไรที่เราสบายใจทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนทำมันซะแต่ขอให้ทำด้วยจิตบริสุทธิ์ละกันนะคะแล้วก็อย่าลืมหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะคะอาจารย์มองว่าคุณจำเป็นต้องใช้มันมากนะคะคุณจำเป็นจะต้องทำสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เกิดสมาธิและสติปัญญาที่ดี นะคะ แต่อย่างที่บอกคือบางคนบอกอาจารย์คะหนูไม่อยากสวดมนต์นั่งสมาธิเลยทำอย่างอื่นได้ไหมได้ วาดรูปวาดเขียน ถัก knitting ออกกำลังกายอ่านหนังสืออะไรเงี้ยมีหลากหลายอย่างที่ทำให้เกิดสมาธิได้ จริง ๆ แล้ว ทุกๆอย่างที่อาจารย์บอกไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์หรือว่าการดึงพลังงานด้านบวกเข้ามามันทำให้เราเกิดสติ พอเกิดสติคุณทำอะไรก็ตามแต่ประสบความสำเร็จอาจารย์ขอแค่นี้นะคะ ขอให้คุณโชคดีมากๆ มีความสุขมากๆ อาจารย์ก็อยากให้คุณเองอะได้อะไรดีๆกลับไป ในเชิงที่แบบทำอะไรก็ตามแต่ขอให้มีแต่คนมาคอยอุปถัมภ์หรือว่ามีแต่คนคอยสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำแล้วก็เจอแต่กัลยาณมิตรเจอแต่คนดีๆ คนเราไม่อยากเห็นใครที่แบบเรารู้จักเครียดหรอกค่ะ อาจารย์เชื่อว่าคุณเองอะ มีพลังงานดีอยู่ในตัว อาจารย์อยากให้คุณคีปพลังงานดีๆตรงนั้นเอาไว้นะคะแล้วก็แบ่งปันให้คนอื่นด้วย คุณจะยิ่งได้บุญด้วยเช่นกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ แล้วก็อย่าลืมติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน245วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้ กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปการกุศลต่อไปให้ทุกท่านได้ดู และอย่าลืมกดติดตาม Instagram กิ่งฟ้าสโตน245 ตามด้านล่างได้เลยนะคะ คุณสามารถรับฟังรับชมคลิปวิดีโออื่นๆ ในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้า 2465 ได้เลยค่ะ